สมมุติเราเข้าไปในป่านะครับ เราไปเที่ยวป่าเนาะเราไปเห็นหมูป่าอยู่ตามธรรมชาติ เราจะตื่นเต้นขนาดไหน ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูหมูป่า ที่เป็นหมูเลี้ยงแหละครับ แต่เลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาติในพื้นที่เกาะดอนของหนองหานจังหวัดสกลนคร ซึ่ง เกษตรกรหัวใสครับก็เอาหมูป่าหมูดำไปปล่อยอยู่ในเกาะในดอน ซึ่งเป็นเกาะดอนกลางน้ำหนองหาน แล้วก็ปล่อยให้หมูหากินตามธรรมชาติครับมีชีวิตอยู่ธรรมชาติไม่มีคอก ไม่มีกรงขัง แต่หมูพวกนั้นคลอดเองตามธรรมชาติ เลี้ยงลูกเองตามธรรมชาติ และก็กินหัวอาหาร จากคนที่เอาไปส่งให้ตอนเช้าบ้าง อาชีพนี้นะครับ คือสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการเป็นกอบเป็นกำ เราจะตามไปดูไปพร้อมกันครับ
ขึ้นรถไถเนี่ยบ่ไปครับ เราก็จะขึ้นรถไถไปกับพี่ชำนาญนะครับ งั้นก็ไปไม่ได้
ครับจากจุดที่ เรานั่งรถไถนานะครับ เดินตามเข้าไปก็พี่ชำนาญบอกว่า จุดที่เลี้ยงหมูปล่อยอยู่ที่ดอนก็ประมาณสัก2 กิโลเมตรครับสลัดเส้นทางก็อย่างที่เราเห็นครับท่านผู้ชมครับ ได้บรรยากาศของการท่องเที่ยวแบบ ขาลุยไปเลย ก็เส้นทางสายนี้รถอื่นก็ไม่สามารถเข้าไปได้ ไปได้อย่างเดียวก็คือรถอีแต๊กครับผม
พี่ชำนาญบอกว่าหมูของพี่ชำนาญก็จะจำเสียงรถไถนี่ได้นะครับ พอเขาได้ยินเสียงรถไถเขาก็จะออกมา อีกส่วนหนึ่งนะครับ พี่ชำนาญก็เตรียมนกหวีดไว้เมื่อกี้ที่พี่เขาโชว์ให้ดูครับ ก็คือ จะเป่านกหวีด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ หมูเขาได้ยินเสียงนกหวีดได้ยินเสียงรถไถก็ จะออกมากินอาหารครับ
ไปแล้ว
มาแล้วพี่ชำนาญบอกว่า เขาได้ยินเสียงนะครับมาแล้ว คือน้องเขาจำเสียงรถไถได้นะครับ <laughs> หมูที่พี่ชำนาญเลี้ยงไว้นะครับ ก็คือได้ยินเสียงรถไถแล้วแหละแล้วก็นกหวีดที่พี่ชำนาญเป่าเขาก็จะรู้เลยสัญญาณว่า จะได้กินข้าวแล้วก็คือเจ้าของจะมาให้อาหารแหละ ในส่วนภาชนะที่จะใส่ลำก็พี่ชำนาญก็ ใช้ยางรถเก่าครับผ่าครึ่ง
อันนี้เอาไว้ให้มัน
ที่เอามาให้มันนี่คืออย่างครับนี่ตัวนี้คือ
กล้วยซอย
กล้วย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยเนาะ
ต้นกล้วย
กับฮัม
เศ
กับทำ
ษผักเศษอันนี้แหละ
เศษผัก
อ่า
วันหนึ่งเรา มาให้อาหารเขากี่ครั้งครับวันครั้งหนึ่ง
วันละครั้ง วันละครั้งตอนเช้า
ตอนเช้าเฉพาะตอนเช้าใช่ไหมครับ
ครับตอนเช้า
แล้วนอกจากนั้นเขาก็ไปหากินตามธรรมชาติเนาะ
ไปหากิน ตามธรรมชาติ กินหอยกินหญ้า กินหญ้าคือ งัวคือควายแหละกินไปเต็ม
เขาจะพาดูกินแถวนี้แล้วเนาะ
ลองต้นกิน กินง่ายเลี้ยงง่ายครับ
ที่มาของการที่เอาหมูมาปล่อยเกาะนี้เป็นยังไงครับพี่ชำนาญ
มัน
เริ่มมาจากตอนไหนใครพาทำ
ก็มีชาวบ้านเมื่อก่อนเขาก็เลี้ยง แล้วก็ลองเอามาปล่อยก่อนครับเขาเอามาปล่อยครับ มันก็เห็นผลนะครับก็ได้ดีนะครับ บางคนนี่ บ่ได้ให้อาหารมื้อละเทื่อ นะครับ เป็นอาทิตย์
อาทิตย์ให้
ยังมาให้
หมายความว่าให้เขาไปหากินตามธรรมชาติตามป่า
อาทิตย์นึงมาให้เทื่อนึง หากินตามธรรมชาตินะครับ
มีปัญหาหมูตายหมูหายไหมครับหรือว่ายังไง
หมูหายนี่บ่ค่อยมีนะครับบ่มีเลยล่ะนะครับหมูหาย
เพราะว่าเห็นปล่อยตามป่าไม่มีรั้วไม่มีคอกใช่ไหมครับ
ต่อตามไป เพราะว่าชาวบ้านนี่ก็เป็นการ เอื้ออาทรกันเบิ่งแย่งให้กันนะครับ
ช่วยกันดู
ก็มาหาหน่อไม้มาหาเนี่ยไข่มดแดงมาหาเห็ด ก็เบิ่งให้กันนะครับก็บ่มีการว่าหมูหายนะครับตอนจะ
การเลี้ยงหมูปล่อยในเกาะดอนอย่างนี้ครับรายได้ต่อตัวต่อกลุ่มเป็นยังไงครับคุณพี่
รายได้ต่อตัวนี่ก็ตัวหนึ่ง จะออกลูกก็ ครั้งเทื่อละ10โตลูกนะครับ 10โต
อ๋อคอกละวัน10 ตัวเนาะ
ครับ10โตครับ10โตกะ
ครับ
อยู่นี่มีอยู่7แม่นะครับ7แม่ว่าจะเอามาเพิ่มอีก2นะครับมีเทิกตัวหนึง
ครับ
ครับตัวหนึงก็ตกราคาปัจจุบันเนาะคู่มือนี่ ก็ตกตัวละ500ถึง600 บาท
500 ถึง 600 บาท
ครับลูกก็
มาก็คอกหนึ่ง10ตัวก็
10ตัวก็ 5,000
5,000 แม่พันธุ์หนึ่งตัวนี่ปีหนึ่งสามารถที่ออกลูกได้กี่ครั้ง
ปีหนึ่งจะออกลูกได้ สองครั้งสองเทื่อ
อ๋อ
บ้านเฮาสองเทื่อนะครับ
ก็ตี 20ตัวต่อปี
หมูท้อง 4 เดือน ครับ20ตัวต่อปี ถ้าคิดแบบนั้นกะ10แม่กะ แสนนะครับสองชุด
100,000 บาท
แสนบาทนะครับ
ต่อหมู10 ตัว
ครับ ต่อแม่พันธุ์มัน10แม่นะครับ
โอ้ถือว่าเป็นรายได้ที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพนี้เนาะ
ครับรายได้เสริมนะครับ
รายได้เสริมเนาะ
ไปดูไฟขยันนะครับลงมากะ ลงมาหาเห็ดหาหน่อไม้หาปลาหากุ้งเลยกะ ก็มาให้อาหารมานำนะครับก็ถือว่ามา เทื่อนึงเทื่อนึงก็ให้อาหารไป
ครับ
ครับ
ถ้ามีเกษตรจากพื้นที่อื่นครับ อยากจะเห็นว่าการเลี้ยงหมูปล่อยตามพื้นที่เกาะดอนอย่างนี้มีได้ผลผลิตดี เขาอยากจะมาศึกษาดูงานก็สามารถมาดูได้ที่
มาดูได้ครับมาดูได้
บ้านพิชำนาญเนาะบ้านทวัด
บ้านทวัดครับบ้านทวัดเหนือ
ครับตำบลเหล่าปอแดง
ตำบลเหล่าปอแดงนะครับ
อำเภอเมืองสกลนคร
อำเภอเมืองสกลนคร
ครับผมและพื้นที่โดยรอบนี่คือหนองหานทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
หนองหานครับที่ มองไปทางโน้นก็เป็นหนองหาน
ครับผมแต่ตรงนี้คือเกาะเขาเรียกว่าเกาะอะไรครับ
ครับ เป็นเกาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นดอนหิ่ง ดอนหิ่ง
ดอนหิ่ง
ครับดอนหิ่ง ของ ผมสิอยู่โซนดอนหิ่ง
ดอนหิ่งนี่มีพื้นที่กว้างขนาดไหนพี่
กว้างนะครับก็ประมาณเกือบ20 ไร่
ประมาณ20 ไร่คือน้ำท่วมไม่ถึงเนาะดอนนี้เกาะดอนนี้
ครับ ถึงกับบ่หมดนะครับก็สิเหลือตรงนั้นน่ะ
ครับผมก็เหมาะกับการที่จะเอาหมูมาปล่อยเนาะ
เอาหมูมาปล่อย
ครับผม
ถ้าน้ำขึ้นก็เป็นผลดีกับเฮาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันขึ้นกลับขึ้นไปบ่ได้ไปกวนชาวบ้าน ติดน้ำ
ครับผม
ครับแต่ก็ว่ายน้ำเก่งหมูครับไผบ่เคยเห็นน้ำท่วมหมูนะตัวน้อยๆกับแม่พาว่ายน้ำก็ว่าย
ลอยน้ำไปจ้วงๆเลยบ่
ลอยน้ำไปหากิน น้ำขึ้นก็หอยขึ้น กินหอยกินปลาครับ
กินหอยเนาะ ครับ
ไปน้ำ อาชีพเสริมคือว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้ขั้นไฟขยัน
ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านทวัดเนาะ
วิถีชีวิต ครับ
หมูที่เยอะที่สุดในเกาะดอนทั่วบ้านทวัดนี่ประมาณกี่พันตัวพ่อ
ว่า
คิดว่า
ซาเก่าเสริมเป็น พัน 2,000อยู่แล้ว 2,000 ตัวพู้นแล้ว
แสดงว่าเลี้ยงหลายเนาะ
มันหลายตะกี้ เลี้ยงหลาย
บ่มีปัญหาเรื่องการลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าหมูหายหรือว่าหมูตายมีไหมครับ
มันมีก็เล็กน้อยมันบ่หลาย มันพอแต่เหี้ยระดับโตระดับสองหมูน้อยเหี้ย
อืม
เร็ว เร็ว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 
ว่าไงครับ
ผักว่าค่ะไอ้ที่เป็นอาหารหมู เวลามันหล่นลงหมูก็มากิน
อ๋อ
เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ ได้เห็นบรรยากาศ แบบ ป่าๆเห็นบรรยากาศความสมบูรณ์ของระบบนิเวศหนองหานสกลนคร ก็ถือว่าได้ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบ adventure ไปพร้อมๆกัน ก็ขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ